สวัสดีครับ ผมอาจารย์คิวนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดในเรื่องของดวงของคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ว่าดวงของคนที่เกิดในแต่ละลัคนาราศีนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกก่อนว่าดวงดาวเขาขับเคลื่อนย้ายกันแบบหลายดวงมากนะครับว่าดาวแต่ละดวงย้ายไปแล้วเนี่ยไปกระทบแต่ละราศีแล้วมีผลยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะดูดวงให้แม่นยำอาจารย์เน้นย้ำทุกคลิปเลยนะครับว่าเราจะต้องดูในเรื่องของลัคนาราศีเกิด ซึ่งการที่เราจะดูลัคนาราศีเกิดเนี่ยเราต้องดูจากวันที่เกิดเดือนเกิดแล้วรู้เวลาเกิดครับ ถ้ารู้จังหวัดเกิดได้ด้วยยิ่งดีนะครับ เราจะรู้ความแม่นยำว่าเราเกิดในลัคนาราศีอะไรนะครับ ทีนี้ถ้าคนที่ไม่รู้เวลาเกิดนะครับ สามารถดูที่ราศีเกิดได้ ซึ่งราศีเกิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ชัดเจนใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดวงในแต่ละเดือนที่อาจารย์ลงคลิปให้ดูนะครับ แต่ถ้าเป็นดูเวลาเกิดด้วยเนี่ยบอกเลยครับว่าความแม่นยำนั้นค่อนข้างสูงเลยนะครับทีนี้ดวงดาวที่เขาขับเคลื่อนย้ายในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของอ่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับ ในเดือนนี้นะครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ดวงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดวงดาวประจำลัคนาราศีมังกรคือดาวพระเสาร์นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยเป็นดาวตนุรักษ์หรือดาวตัวตนของคนเกิดลัคนาราศีมังกรนะครับแล้วดาวพระเสาร์เนี่ยเขาขับเคลื่อนย้ายเป็นดาวดวงแรกเลยครับ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวพระเสาร์เขาเรียกว่าดาวตนุรักษ์ ดาวตนุตัวตนย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ กระดุมพระความหมายคือเรือนการเงินนะครับ แล้วในเรือนการเงินของคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับ ก็คือลัคนาราศีกุม ซึ่งดวงดาวประจำลัคนาราศีกุมคือดาวพระราหูนะครับ แล้วดาวเสาร์ย้ายเข้าไปสู่เรือนพระราหูเป็นเรือนการเงินนะครับ ดาวเสาร์กับดาวพระราหูนี้นะครับ เขาเป็นคู่ดาวบาปเคราะห์หรือคู่มิตรใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับ ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ดวงของคุณทางด้านการเงินจะได้เงินแบบเขาเรียกว่าไหลมาเทมาเลยครับแล้วก็คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรจะมีความอยากได้เงินสูงมาก อยากทำงาน อยากหาเงิน มีความกระตือรือร้นในการหาเงินนะครับ ค่อนข้างสูง แล้วจะบอกว่าเรือนการเงินเนี่ยเขาก็แข็งแรงอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นแล้วดวงของเดือนมีนาคมนะครับ อาจารย์ไม่ห่วงเลยของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ยังไงคุณประสบความสำเร็จทางด้านการเงินค่อนข้างสูงแน่นอนครับ นะครับดวงดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูจะโยกย้ายเข้าราศีพฤษภนะครับในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวมฤตยูนะครับโยกย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับ ดาวมฤตยูเขาเรียกว่าดาวเพศภัย อาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ครับเรือนปุตตะนะครับเขาเรียกว่าเรือนของบุตรบริวารนะครับทีนี้คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเดือนนี้ดวงการเงินคุณดีแล้ว อาจารย์มองว่าถ้าเรือนปุตตะดาวมฤตยูย้ายเข้าไปอยู่แบบนั้นอาจารย์คิดว่าคุณจะต้อง action เองละในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการทำงานเราจะไปคาดหวังกับบุตรบริวารไม่ได้แล้วเพราะว่าดาวมฤตยูเขาไปเดินเสียอยู่ตำแหน่งนั้นอาจจะได้บุตรบริวารที่ไม่ค่อยดีความสามารถไม่ถึงไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการงานของคนที่เราไปใช้งานเขาอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราต้อง action เองอาจารย์มองว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นง่ายเพราะตัวตนของคุณไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วแต่อาจารย์มองว่าเดือนนี้ยังไงก็แล้วแต่คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรจะมีความขยันมีความอดทนสูงมากเพราะว่าเขาจะมีความอยากได้เงินสูงเพราะว่าตัวตนของเขาไปอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้นะครับ ดาวดวงต่อไปครับคือดาวพระพุธดาวพระพุธเข้าสู่ราศีมีนนะครับดาวพระพุธเป็นภพเรือนอริและภพเรือนสุภะ เข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับอริกับสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จนะครับสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะครับ สุภะย้ายเข้าสหัชชะ ถึงมีถึงเป็นเรือนอริด้วยก็จริงนะครับแต่ทีนี้ในเรือนสหัชชะตรงนั้นนะครับตรงราศีมีนเขามีดาวพฤหัสแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วนะครับอาจารย์มองว่าความสุขความสำเร็จยังไงก็เกิดขึ้นครับของคนเกิดลัคนาราศีมังกรนะครับเพราะว่าดาวที่เขาเดินไปอยู่กันเขาเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับดาวพระพุธกับดาวพฤหัสเขาแข็งแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้อาจารย์ไม่ห่วงในเรื่องของการติดต่อการประสานงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรยังไงความสำเร็จเกิดขึ้นสูงมากกว่าจะเกิดในเรื่องของปัญหาครับเพราะว่าดวงดาวในตำแหน่งนั้นเขาเป็นตำแหน่งที่ดีครับไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นดาวคู่ศัตรูกันถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูอันนี้อาจจะมีความน่าเป็นห่วงแต่โชคดีว่าดาวเขาเดินไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นดวงดาวที่ดีครับ ดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพระอังคารดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ ตรงนั้นคือดาวพระอังคารเขาเป็นภพเรือนปุตตะย้ายเข้าสู่เรือนอริแล้วเรือนนั้นเป็นเรือน ตำแหน่งของดวงดาวอะดาวพระอังคารย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของดาวพระพุธพระอังคารกับพระพุธเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันอยู่แล้วคู่ปากเสียงนะครับทีนี้ดาวปุตตะปุตตะคือบริวารเข้าสู่เรือนอริเหมือนกันครับเหมือนดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ นะครับดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับ อย่างที่อาจารย์แจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราต้อง action เองแบบเต็มที่ นะครับเพราะว่าดวงดาวเขาเดินเสียแบบนี้จะทำให้เราค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของบทบริวารเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรต้อง action เองแบบเต็มที่เพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จสูงมากเพราะยังไงเดือนนี้อาจารย์มองว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเนี่ยอาอาจจะไม่ต้องพึ่งคนอื่นเยอะละพึ่งตัวเองดีที่สุดครับเพราะว่าตัวเองจะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับดาวพระอาทิตย์ของคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะครับก็คือดาวภพเรือนมรณะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะแต่อาจารย์มองว่าดาวตรงเรือนสหัชชะเขามีดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีแข็งแรงมากมายอยู่แล้วอยู่ตรงนั้นนะครับและดาวพระอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะครับการที่เขาย้ายไปตรงนั้นถึงจะเป็นเรือนมรณะเข้าไปเรือนสหัชชะก็จริงแต่เป็นดาวคู่มิตรอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าความสำเร็จเกิดขึ้นง่ายกว่าที่จะเกิดปัญหานะครับเพราะฉะนั้นก็คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรก็ยังสามารถติดต่อประสานงานได้เป็นอย่างดีแต่ก็อาจจะเกิดปัญหานิดหน่อยให้เราต้องแก้ไขหรือเขาเรียกว่า ต้องระมัดระวังบ้างแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดแต่ความสำเร็จอาจจะก่อเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าดวงดาวกาตัวตนของคุณเดินดีและอีกอย่างหนึ่งดาวการเงินของคุณเนี่ยดาวมฤตยูเขาย้ายออกด้วยตั้งแต่วันที่แปดตรงนั้นน่ะดาวการเงินของคุณเดินเป็นราชาโชคอยู่แล้วยังไงความสำเร็จของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรสูงมากนะครับ ต่อไปดาวพระเกตนะครับย้ายเข้าสู่เรือนสุภะดาวพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเขาเรียกคนที่อยู่ในศีลในธรรมอาจารย์มองว่าดาวพระเกตย้ายไปแบบนั้นคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีสติในการดำเนินชีวิตค่อนข้างสูงและความสำเร็จอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายหรือถ้าใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะครับสามารถที่จะไปเรียกขอพรขอความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินได้และอีกอย่างหนึ่งเขาย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะสุภะคือความสุขความสำเร็จอาจารย์มองว่ายังไงก็แล้วแต่คุณจะได้ทุกทิศทางในเรื่องของการงานและการเงินที่ค่อนข้างสำเร็จได้ง่ายมากของคนเกิดลัคนาราศีมังกรนะครับ ต่อไปนะครับดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นภพเรือนกัมมะกับภพภพเรือนปุตตะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุนะครับถึงดาวพระศุกร์เขาย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีไปอยู่ในภพเรือนของการเงินก็จริงนะครับแต่ว่าดาวมฤตยูเขาย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ที่เสียของภพเรือนปุตตะอาจารย์มองว่าก็อาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารอยู่ก็อาจจะไม่ได้ให้ความไว้วางใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็แล้วแต่คนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ก็ต้อง Action เองในในทุกเรื่องจะดีกว่า หรือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ควบคุมและ control ในเรื่องของการทำงานของบุตรบริวารให้ให้มากขึ้น เพราะงานบางอย่างและงานบางเรื่อง เราไม่สามารถต้อง action ด้วยตัวเองได้ทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะใช้ความละเอียดรอบคอบในการดำเนินงานหรือการ สั่งการหรือสั่งงานให้กับบุตรบริวารของเราได้ทำงานแทนเราอะนะครับ อาจจะ ใช้ความละเอียดรอบคอบนิดนึง แล้วความสำเร็จนั้นก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ เพราะว่ายังไงความสำเร็จทางด้านการเงินของคุณเต็มร้อยอยู่แล้วครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่อาจารย์ดูดวงให้ของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เป็นดวงที่เป็นองค์รวมของคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ ซึ่งหลายๆคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้อาจจะตรงและไม่ตรงก็อาจเป็นไปได้ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ชี้ชัดในดวงของคนใดคนหนึ่ง เพราะอาจารย์ไม่ได้รู้ดวงในจุดเกิดของแต่ละคน เพราะว่าในจุดเกิดของแต่ละคนจะมีดาวที่กำหนดจุดเกิดของเราอยู่ว่าดวงดาวในจุดเกิดของเราเนี่ยเดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือเสีย ถ้าดวงดาวในจุดเกิดของเราเดินอยู่ในตำแหน่งที่ดี ถ้าดาวจรย้ายในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ ถ้าเดินไปจรในดวงจุดเกิดที่ดีของเรา ชีวิตเราก็จะดีขึ้นได้ แต่ถ้าเดินไปเดินในจุดเสียของเราก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการดูดวงนี้แค่เป็นแนวทางและเป็นทิศทางนะครับ ให้เรารู้หลักในการดำเนินชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าใครนะครับฟังแล้วไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยใดๆ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัว หรืออยากเช็คดวงกับอาจารย์ก็ สามารถติดต่อได้ที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวนะครับ แล้วนะครับใครได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะครับ จะได้รู้แนวทางในการดำเนินชีวิตของดวงของตัวเราเองในทุกๆเดือนต่อไปนะครับ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ